ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
หลานหลวงปู่พิงค์ผู้เป็นอาจารย์เสด็จเตี่ย หลวงปู่ลองเสือบางปะอิน พระเกจิผู้เรืองอาคม ทั้งเหนียวและเสน่ห์เมตตาหาที่ติมิได้ หลวงปู่ลอง วัดวิเวกวายุพัด อยุธยา ผู้สืบทอดวิชาทั้งหมดจากหลวงปู่พริ้ง วัดบางปะกอก พระเกจิอินโดจีนแห่งสยามประเทศ ที่ไม่เหลือผู้สืบทอดแล้ว หลวงปู่ลองหลานแท้ๆของหลวงปู่พิงค์เก็บของดีไว้หมด ปลีกวิเวกมาอยู่ที่วัดวิเวกวายุพัด ปฏิบัติธรรมอยู่เงียบๆ เพชรแท้อยู่ที่ไหนก็คือเพชร ใครต่อใครต่างมากราบไหว้ได้ดีกันทุกคน จนปกปิดเอาไว้ไม่อยู่ หลายคนแห่กันมากราบจนล้นกุฏิหลวงปู่ลอง นามหลวงปู่ลองมีการเอ่ยไปหลายปากจากผู้คนหลายสาขาอาชีพที่มากราบไหว้ เช่น เสือบางปะอิน พระเกจิท่านเรียกเอง ของจริงต้องลองได้ ชาวบ้านลองแล้วได้ผล เทพเจ้าแห่งโชคลาภมหาเสน่ห์ ลูกศิษย์เรียกขาน หลวงปู่ทิมวัดพระขาว ยอมรับนับถือ บอกให้ลูกศิษย์มากราบให้ได้ หลวงพ่อมีวัดมารวิชัย บอกนี่แหละเสือบางปะอิน พวกเอ็งจงไปดูด้วยสองตา หลวงพ่อชื่นวัดยานเสน บอกศิษย์ใกล้ชิด อย่าลืมไปหาของดีกันนะ ที่วัดวิเวก หลวงปู่ดู่วัดสแก องค์นี้ข้างในเป็นทองสุกเชียว ข้าเคยเห็นหลายทีแล้ว ท่านมานี่บ่อย ครูบาอาจารย์หลายองค์เรียกขนานนามว่า หลวงพ่อลองเสือบางปะอิน เดี๋ยวนี้ไม่มีใครไม่รู้จักหลวงปู่ลอง แห่งวัดวิเวกวายุพัดไม่มีแล้ว หลวงปู่ลอง คนจริง วัย 85 ปี คนพระประแดง หนุ่มเนื้อหอม นักเลงหนังเหนียวถึงกระดูก หลานแท้ๆ หลวงปู่พิง วัดบางประกอก ครอบครูหลวงให้ตั้งแต่เด็ก หลวงปู่พิงปั้นลูกอมสุดยอด ให้กินตั้งแต่5 ขวบ บอกนี่แหละของดีวิชาทั้งนั้น ต่อไปจะเก่งไม่แพ้ใคร จิตจะสุขสว่าง ร่างจะคงเหนียว สมัยสงครามโลก เครื่องบินทิ้งระเบิด ลงตรงไหนตายตรงนั้น ไม่มีใครรอด หลวงปู่ลองรอดมาแล้ว ระเบิดด้าน มีครูดี หลวงปู่พิงเป่ากระหม่อม ให้วิชา หลวงปู่พิงวัดบางประกอก เกจิดังอินโดจีน กรมหลวงชุมพร เขตอุดมศักดิ์ ถวายตัวเป็นศิษย์ให้ความเลื่อมใส นำพระโอรสมาบวชถึง3พระองค์ หลวงปู่พิงอภินิหารมีมาก เสกเสื้อยันกระพือว่อนในโบสถ์ โด่งดังตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ได้หลวงปู่ลองหลานชายแท้ๆ สืบวิชา วิชาจึงไม่สูญหาย หลวงปู่พิงให้กินข้าวก้นบาตรตั้งแต่เด็ก โตมาจึงได้มีของดีมาเยอะ มีวิชาพอตัว เริ่มเป็นหนุ่ม จึงมีนิสัยไม่กลัวใคร หลวงปู่ลองได้ศึกษาวิชาอาคมเสกข้าว เสกน้ำ เสกแป้ง พุทธคุณด้านเสน่ห์ เมตตามหานิยม จึงเล่าลือกันว่า ท่านเป็นหนุ่มเนื้อหอม นักเลงหนังเหนียว สมัยหนุ่มๆ ยังไปเรียนวิชากับหลวงพ่อโอภาสีที่วัดบวร หลวงพ่อโอภาสีล่องหนหายตัวได้ วิ่งตามท่านไม่ทัน เกิดศรัทธาตามหลวงพ่อไปฝึกเตโชกสิณที่อาสมบางมด พอโตเป็นทหารออกศึก รบสงครามหลายสมรภูมิ ชนะทุกสมรภูมิเดือด ใช้ชีวิตทางโลกจนเบื่อ ออกบวชและธุดงค์ตลอดปีกวิเวกมาเรื่อย จนมาอยู่วัดวิเวกวายุพัดอายุมากโข จึงอยากบูรณะวัดวาอาราม จึงได้ทำของขลังของดีให้คนใช้ เผื่อว่าจะได้กลับมาช่วยวัด ตอนแรกๆ คนไม่รู้จักท่าน สร้างอะไรมาก็เฉยๆ ไม่สนใจ แต่พอได้ใช้ของท่านเท่านั้น สุดยอดจริงๆ กลับมาหาหลวงปู่ลองกันทุกคน เซียนพระเก่า เซียนพระใหม่ จับพลังของหลวงปู่ลองถึงกับร้องจาก ไม่เคยเจอพลังรังสี ที่ออกมาจากพระเครื่องที่ร้อนแรงถึงขั้นเย็นเจี๊ยบขนาดนี้ ต่างก้มกราบน้อมจิตใจ ยอมรับเคารพศรัทธา ประสบการณ์จากวัตถุมงคลหลวงปู่ลอง ซึ่งหลวงปู่ลองจัดสร้างขึ้นให้บูชาหรือแจกจ่ายไปนั้น มีประสบการณ์อย่างชัดเจนและต่อเนื่อง หลายคนเจอกับตัวคือเรื่องมหาเสน่ห์ที่บังเกิดจริง ทำให้ไม่ค่อยมีใครกล้าพูด แต่อยากได้เอาไว้ใช้กันเอง และแบ่งปันบรรดาเพื่อนฝูงที่สนิทกันเสียมากกว่า และอีกประสบการณ์ที่ชัดเจนคือ การมีโชคมีลาภอย่างทันใจ หลายคนนำปัจจัยมาถวายเพราะถูกหวย บางคนถูกเป็นล้านๆ ย่อมๆก็ 7-8 แสน หรือถ้าน้อยหน่อยก็หลักหมื่น แต่มีโชคกันประจำ อาชีพการงานต่างๆนั้น หลวงปู่ลองลงนะให้ใคร รับรองดีขึ้น ตำรวจ ทหาร นักการเมือง มาขอให้ท่านเจิมให้อยู่เนืองๆ ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหลายเหล่านี้จึงทำให้ลูกศิษย์หลวงปู่ลองมีมากขึ้นอย่างรวดเร็ว
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่